ชายวัย เก้าสิบสี่ ที่ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา อยู่บ้านหลังเดิมที่ซื้อมาตั้งแต่ หกสิบหก ปีที่แล้ว ขับรถบ้านๆ โต๊ะทำงานในบ้านก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่เขาคือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เป็นมหาเศรษฐีพันล้านตั้งแต่ สามสิบเก้า ปีที่แล้ว และติดอันดับมหาเศรษฐีโลกมาจนถึงปัจจุบัน มีความมั่งคั่งมากกว่า ห้า ล้านล้านบาท เขาคือ วอเรน บัฟเฟตต์ สำหรับ อี พี นี้ขอแบ่งเป็นอย่างน้อยสองส่วน โดยในส่วนแรกจะเป็นจุดเริ่มต้นของคุณวอเรน บัฟเฟตต์ว่าเขาเติบโตมายังไง ใช้ชีวิตยังไง อะไรที่มีอิทธิพลต่อความคิดของเขาในเวลาต่อมา การที่เราจะเข้าใจใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่ดูเงินวันนี้ที่เขามี แต่ต้องดูว่าเขาเติบโตมายังไง วอเรน บัฟเฟตต์เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนบราสกา สหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกคนกลางในครอบครัวที่มีพี่สาวหนึ่งคน และน้องสาวอีกหนึ่งคน พ่อของเขาคือโฮเวิร์ด บัฟเฟตต์ เป็นนักธุรกิจและเป็นสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ ตั้งแต่เด็ก คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แสดงให้เห็นถึงความสนใจในด้านการเงิน และการทำธุรกิจอย่างชัดเจน ในวัยเพียงหกขวบ เขาเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ด้วยการซื้อโค้กจากร้านขายของชำในราคาขวดละห้าเซนต์ แล้วนำไปขายต่อในราคาหกเซนต์ ตอนเจ็ดขวบ เขาได้ไปห้องสมุด ยืมหนังสือที่ชื่อว่า หนึ่งพัน วิธีในการหาเงินให้ได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ยังอ่านการ์ตูนอยู่เลยนะครับในวัยนั้น และอย่างที่บอกไปตอนต้น ครอบครัวของเขามีฐานะอยู่ก่อนแล้ว การเลือกทำงานเสริมเป็นสิ่งที่แกอยากทำเอง ไม่ได้เกิดจากความยากลำบาก ตอนมัธยม บัฟเฟตต์ในวัยรุ่นก็ไม่ได้ไปแว้นที่ไหน เขายังวนเวียนกับการหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้าน ขายลูกกอล์ฟมือสอง ขายสแตมป์ เรียกว่าอะไรที่พอหาซื้อได้ด้วยเงินตัวเอง เขาจะพยายามหามาขายให้หมด ตอนช่วงก่อนจบม.ปลาย วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้รวมกับเพื่อน สร้างรายได้จากการหาเครื่องเล่นพินบอลมือสอง ซึ่งเขานำไปวางตามร้านตัดผม และแบ่งผลกำไรให้กับเจ้าของร้าน จากเงินลงทุนไม่ถึงร้อยเหรียญ เขาสามารถขายต่อให้กับคนที่สนใจได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี ด้วยความสามารถในการหารายได้ จากหลายแหล่งช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือการค้าขาย เขาสามารถสะสมเงินได้มากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์ ก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยซะอีก ถ้าเทียบเป็นเงินวันนี้ เงินก้อนนี้จะมีค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาทไทย นอกจากจะสนใจเรื่องการค้า เขายังสนใจเรื่องหุ้นมาตั้งแต่เด็ก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคุณพ่อของบัฟเฟตต์เองเป็นนักลงทุนอยู่ก่อนแล้ว ตอนเด็กชายบัฟเฟตต์อายุ สิบ ขวบ พ่อของเขาเคยพาเขาไปที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ็น วาย เอส อี ซึ่งสมัยนั้นการซื้อขายหุ้นยังทำผ่านโทรศัพท์ และตลาดซื้อขายยังใช้วิธีจดกระดานอยู่เลย ตอนบัฟเฟตต์อายุได้ สิบเอ็ด ขวบ เขาก็ได้ซื้อหุ้นเป็นครั้งแรก โดยซื้อหุ้นของบริษัท City Service Prefer จำนวน สาม หุ้น ในราคา สามสิบแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น แม้ว่าราคาหุ้นจะตกลงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ในช่วงหนึ่ง แต่เขาก็ยังถือหุ้นไว้ จนกระทั่งราคาขึ้นไปถึง สี่สิบ ดอลลาร์ จึงได้ขายทำกำไรออกไป ก่อนที่ราคาหุ้นจะยังขึ้นต่อ และไปสูงกว่า สองร้อย ดอลลาร์ หลังจากจบม.ปลาย วอร์เรน บัฟเฟตต์อยากจะทำงานเลยนะครับ เขาไม่ได้อยากไปต่อมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ว่าขาดโอกาสประเภทเสื่อพื้นหมอนใบ แต่เพราะเขามั่นใจว่าสามารถหาเงินได้มากกว่าแน่นอน เสียดายว่าคุณพ่อของเขาไม่ยอม สุดท้ายเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ในคณะบริหารธุรกิจเป็นเวลา สอง ปี ก่อนจะย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเนบราสกา ซึ่งเขาสำเร็จการศึกษาในวัยเพียง สิบเก้า ปี และจบปริญญาโท สาขาเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ซึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงความเก่งของเขา ไม่ใช่แค่เรื่องการหาเงิน แต่มหาวิทยาลัยที่เขาศึกษาก็เป็นระดับท็อปของประเทศ มาถึงตรงนี้ผมมีอยู่ สอง จุดนะครับ ที่อยากจะเน้นให้กับคนรุ่นใหม่เห็น จุดที่หนึ่ง หลายคนมักมองว่า คนรุ่นก่อนสร้างตัวง่าย เพราะมีโอกาสหาเงินมากกว่า แต่โดยข้อเท็จจริงแล้ว ถ้าเราไปดูประวัติ ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ คนที่สำเร็จ มักขยันและทำงานมากกว่าคนทั่วไป เรียนรู้ว่าอะไรควรทำต่อ และอะไรที่ควรจะเลิกทำ จุดที่สอง ที่หลายคนมักคิดว่า คนสำเร็จไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งหรือตั้งใจเรียน แต่ข้อเท็จจริงคือมันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ ในสหรัฐ มหาเศรษฐีตัวท็อปๆส่วนใหญ่ จบจากมอดังๆทั้งนั้น หรือหลายคนที่เรียนไม่จบ และออกกลางคันที่พวกเราเรียกกันว่า drop out ก็ไม่ใช่ว่าเรียนไม่ได้ แต่เขามั่นใจว่าเขาหาเงินได้มากกว่า ยกตัวอย่างนะครับ Warren Buffett จบจาก U of Columbia Elon Musk จบจาก U of Penn และ drop out จาก Stanford Steve Ballmer Co-founder ของ Microsoft จบจาก Harvard และ Stanford มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจาก Facebook drop out จาก Harvard Bill Gates drop out จาก Harvard เจฟ เบซอส จบจาก Princeton จะเห็นนะครับ ไม่ว่าเขาจะเรียนจบหรือ drop out แต่ละคนหัวดีทั้งนั้น อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Warren Buffett กลายเป็นนักลงทุนในตำนาน คือการที่เขาได้พบและเรียนกับเบนจามิน กราแฮม ที่มอโคลัมเบีย เขาเป็นผู้เขียนหนังสือ The Intelligent Investor และเป็นคนพัฒนาแนวคิด การลงทุนแบบเน้นคุณค่า ที่เราเรียกกันว่า Value Investing หรือ วี ไอ นั่นเอง แนวคิดนี้มีอิทธิพลต่อ Warren Buffett มาก และเป็นพื้นฐานที่เขาใช้มาถึงปัจจุบัน หลังจากจบการศึกษาที่โคลัมเบีย บัฟเฟตต์มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะร่วมงานกับเบนจามินมากๆ ถึงขั้นเสนอตัวว่าทำงานฟรีๆก็เอา แต่เบนจามินปฏิเสธ เนื่องจากยังไม่มีตำแหน่งงานที่เหมาะสมให้กับบัฟเฟตต์ในช่วงนั้น และเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะเอาเปรียบใคร ใครทำงานให้ก็ควรได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม บัฟเฟตต์จึงตัดสินใจมาทำงานในบริษัทลงทุนของพ่อตัวเอง ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนที่ภายหลังจะออกมาร่วมงานกับบริษัทของอาจารย์เก่าอย่างเบนจามิน กราแฮม เมื่อมีตำแหน่งว่างลง เขาใช้เวลาระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับบริษัทเกรแฮม นิวแมน ในฐานะนักวิเคราะห์การลงทุน เขาอยู่จนบริษัทปิดตัวลง เพราะเบนจามินต้องการเกษียณ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เรียนรู้ที่เกรแฮม นิวแมนคือ หุ้นที่ดีที่เหมาะกับการลงทุน ต้องเป็นหุ้นที่มีราคาที่เหมาะสม ควรอยู่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท ยิ่งห่างมาก ยิ่งหมายถึงโอกาสทำกำไรที่มากขึ้น และสิ่งนี้ถูกเรียกว่า Margin of Safety หลักการนี้บัฟเฟตต์ยังใช้จนถึงปัจจุบัน หลังจากการปิดตัวของบริษัทเกรแฮม บัฟเฟตต์มีเงินเก็บที่ได้จากการลงทุนมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เหรียญ ถ้าเทียบเป็นค่าเงินวันนี้จะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเหรียญ หรือมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท จุดสิ้นสุดการเป็นลูกจ้าง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น ที่บัฟเฟตต์เริ่มเขียนเส้นทางใหม่ของตัวเอง ที่ต่อมาจะกลายมาเป็นอาณาจักรนับล้านล้านบาท รอติดตามภาคสองในตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาในการสร้างความมั่งคั่งของเขา และสำหรับคลิปนี้ เหมือนเช่นเคย ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาด ก็ต้องขออภัย และถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากพวกเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า